สวัสดีค่ะ มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 กันเลยค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันเลยนะคะสำหรับแผนที่อากาศในบริเวณประเทศไทยนะคะ ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะคะ ยังคงทำให้ในบริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ ในภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนล่างของภาคค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ในช่วงเช้านี้นะคะ ประเทศไทยมีเมฆบางส่วน โดยส่วนใหญ่แล้วลักษณะของกลุ่มเมฆชั้นต่ำและกลุ่มเมฆฝนนะคะ ปกคลุมทางด้านบริเวณพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง และภาคใต้ส่วนมากทางด้านตอนล่างของภาคใต้ทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 นะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ การกระจายของฝนในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ มีแนวโน้มลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะคะ ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งค่ะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ มีการกระจายของฝนได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นทางด้านตอนล่างของภาคค่ะ สำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยในวันนี้นะคะ ในบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนคลื่นลมตั้งแต่จังหวัดพังงาลงมา ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร สำหรับคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยนะคะ ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการพยากรณ์อากาศในบริเวณประเทศไทยในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ เริ่มจากการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคายและบึงกาฬ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะ หากประชาชนต้องการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ หรือประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือโทร 023994012-13 และ 1182 ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ